สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ยายจิมา คลิปที่สองเลยเด้อจ้า จะมาให้เบิ่งงวดที่ผ่านมาเนาะจ้ะ บ่มาเลยเด้อจ้ะ ร้อยสิบหน่วยไม่มาเลยเด้อ เพราะยายจิได้เจ็ดหกสามจ้ะ เพราะฉะนั้นบ่มาเลยเด้อจ้ะ อภัยด้วยนะจ๊ะ ขออภัยนะจ๊ะ ขอโทษนะจ๊ะ ไม่เข้าเลยจ้า จ้าเตรียมแคปหน้าจอเด้อจ้า จะลงงวดวันที่ สิบสองให้เด้อจ้า ไปเร็วๆเลยพี่น้อง ไม่ต้องรีรอเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่เข้าเนาะพี่น้องก็รีบ รีบวิ่งไปเลย รีบ รีบรีบไปเลยเนาะจ้า จ้ายายจิเด่นติดบนเด้อจ้า เลขเด่นติดบนร้อยสิบหน่วยนะจ๊ะ เด่น วันนี้จะมาไหม มันเป็นแบบนี้นะพี่น้อง ถ้าหลุดแล้วก็ต้องมาเนาะ มันบ่ บ่ผิดถึงหรอกพี่น้อง บ่เกินสองงวดสามงวด งวดที่สามเข้าโลดนะจ้ะ แต่เก่าพี่น้อง เด่นเก้า เจ็ด หก บอกตลอดเนาะพี่น้อง แต่ก็บ่ถูกเนาะ สองงวดซ้อนนี่เด้พี่น้อง ไม่ต้องกลับนะจ๊ะ จับคู่เด้อจ้ะ สองเก้า สองเจ็ด สองหก สี่เก้า สี่เจ็ด สี่หก หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก เด้อจ้ะเด้อ ถ้าจะเอาหมดเด้อจ้ะงวดนี้ถ้าแต่ยายจิจะเอาของอาจารย์เบิดเนาะจ้ะเนาะ ก็จะเป็น ห้าเก้า ห้าเจ็ด ห้าหก เจ็ดเก้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดหกเอาแค่นี้เด้อจ้ะพี่น้อง ก็เหลือแต่ก็เหลือตั้งแต่แปดกับเก้าของอาจารย์ เกียงเด้อจ้ะบ่ได้เอาลงเด้อจ้ะ อาจารย์เกียงก็มา ตัวไหนดีอ่ะ อืม ลักบอชนกันเลยเนาะจ้ะอาจารย์เกียงงวดนี่พี่น้อง ไม่ต้องกลับนะจ๊ะ เด่นเจ็ดกับหกเด้อจ้ะในสูตรเด้อจ้ะ เจ็ดกับหกนะคะจับคู่ก็จะเป็น สองเจ็ดสองหกสี่เจ็ด สี่หกนะจ๊ะหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกนอกนั้นก็เป็นต้นร่องไปเด้อจ้าเด่นให้แล้วนะจ๊ะ จ้า เต็มแคปมาเจ้าเด้อจ้า โอ้ย ต่อไปให้อยู่ของอาจารย์สมพิษทีนี้นะ อาจารย์สมพิษเนาะ นะคะ อาจารย์สมพิษนะจ๊ะ เป็นอะไรเจ้า เจ้าเป็นอะไรเหรอ วันที่เก้าเนาะจ้ะ นี่สิพี่น้องเนี่ยศูนย์ศูนย์ศูนย์ล่างหกตัวกับมาศูนย์ล่าง อยู่แล้วหลักนะพี่น้อง ก็จะเป็นเนาะสามศูนย์ ศูนย์เก้า ศูนย์ห้า อาจารย์ สมพิษเด่นห้ากับศูนย์มานำกันอีกแล้วพี่น้องเห็นบ่ตัวนั้นก็เจ็ดกับหกก็มาเจ็ดหกเนาะพี่น้องงวดวันที่เจ็ดเนาะจ้ะเพราะวันที่เก้าก็มาได้ตัวเด่นเพิ่นก็ห้ากับศูนย์ มันก็มาศูนย์ห้าเด้พี่น้อง แต่หลักศูนย์เพิ่นก็มาเด้จ้ะ มาทั้งศูนย์มาทั้งห้าอีกแล้ว งวดที่สี่สิบสองเพิ่นก็ ปังเด้อจ้ะเพิ่นก็จะเลี้ยงงวดกันจังซี่ล่ะถ้าเพิ่นได้เข้าอาจารย์สมพิษนี่ อาจารย์สมพิษก็บ่ใช่ย่อยเด้อจ้ะแม่นอยู่ได้พี่น้อง ติดตามตามมานะจ้ะ แล้วทีนี้ก็จะเป็นงวดของวันที่ สิบสองเนาะจ้ะ ตามเด้อจ้ะอาจารย์สมพิษเนี่ยเด้อจ้ะ เพิ่นก็มาดีอยู่เด้พี่น้องแล้วแต่ เอฟ ซี ว่ามักอาจารย์สมพิษบ่บางท่านเนาะจ้ะเนาะและบางท่านก็จะไปมักของอาจารย์ห้าอาจารย์เนาะ แต่ผู้ใดจะยึดของอาจารย์สมพิษก็ยึดไปก็บ่ว่ากันจ้ะแต่ยายจิก็ว่าเพิ่นเข้าดีอยู่เด้พี่น้อง เข้าดีมากๆเลยเด้จ้ะ สิบสอง มคหกแปดเด้อจ้ะ อาจารย์สมพิษได้ โอ้ย อาจารย์สมพิษได้ หก แปด เก้า สาม งวดที่สี่สิบสาม รอผลเด้อจ้ะว่า จะมาตัวใดเนาะพี่น้อง รอผลนะจ๊ะ อาจารย์เพิ่นกระเด็นให้เด้อจ้ะ เด่นหก กับสาม มันจะมาบ่จ้ะจะมาเหมือนเจ็ดหกไหมจะมาเหมือนห้าศูนย์ไหมจะมาไหมงวดนี้นะหกกับสามเนาะตัวเด่นเนาะจ้ะเด้อ แปดกับเก้าเป็นตัวร่องเด้อจ้ากับมาส่วนออกเกียงเนาะ ตัวอื่นบ่ชนเลยเด้อจ้ะ อืมหกก็ไม่มี สามก็ไม่มีนะอาจารย์ห้าอาจารย์นะ อืมจะมีแต่แปดกับเก้าเนาะ คอยดูเด้อจ้ะบาง อาจารย์นะเพิ่นหาอาจารย์หรือก็อาจารย์ สมพิษนี่นะบ่ล่างกับบนกันในสองอาจารย์เนี่ยต้องเปลี่ยนกัน เปลี่ยนกันเข่าเด้อจ้ะบ่แน่เด้จะมาทั้งบนทั้งล่างเด้อจ้ะงวดจะมานี่เด้อจ้า จ้ายายจีขอให้ เอฟ ซี จงโชคดีนะจ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหน่อยเด้อจ้าให้แกเป็นแนวทางเด้อจ้า สวัสดีจ้า